หัวไหล่ติดแบบไหนที่เราควรรักษาหรือต้องควรผ่าตัดเดี๋ยวเราไปดูกันเลย หัวไหล่ติดเนี่ยมันอาจจะเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ ก็จากแรกๆเนี่ยมันจะเกิดจากการที่หัวไหล่เราอักเสบจากอุบัติเหตุก็ได้ หรือว่าโดนกระชากก็ได้ หรือว่าเอามือยันพื้นตอนล้มก็ได้นะครับ เพราะหัวไหล่มันอักเสบเยอะๆเนี่ยโอ้ตัวเส้นเอ็นมันจะยกขึ้นไปไม่สุดนะครับเป็นหัวไหล่ติดธรรมดาเนี่ยวิธีเช็คก็คือให้เรายกแขนขึ้นไปสูงๆครับ หลังจากนั้นเราจะยกได้แค่นี้แหละครับ เพราะว่าเราปวดมากเลย แล้วลองให้คนข้างๆเนี่ยช่วยดันขึ้นไปเออถ้ามาดันขึ้นไปแล้วสุดนะครับ แสดงว่าหัวไหล่เราเนี่ยยังอักเสบแบบยังไม่มีหินปูนเกาะนะครับ อย่างเงี้ยรักษาธรรมดาก็ได้ โดยการกินยาฉีดยาหรือว่าทำกายภาพหรือใช้วิธีอื่นๆก็ได้นะครับ แต่อีกแบบหนึ่งก็คือการอักเสบแบบมีหินปูนเกาะนะครับ วิธีเช็คง่ายๆนะก็คือเรายกแขนเหมือนเดิมเลย แต่ว่าพอให้คนข้างๆเราช่วยยกแล้วเนี่ยอึ๊บมันจะยกได้แค่นี้เหรอครับ การรักษาก็เช่นเดียวกันนะครับ อาจจะรักษาแบบธรรมดากินยาฉีดยาทำกายภาพแบบเดิมไปก่อนก็ได้ แต่พอทำไปแล้วสัก สาม เดือนหรือ หก เดือนน่ะแล้วมันไม่ได้ผลน่ะเราจะต้องพิจารณาไปถึงการรักษาแบบสองกล้องแล้วนะครับ เพราะว่ารักษาธรรมดาไม่หายแน่นอน สรุปนะครับก็เช็คกันง่ายๆเนาะถ้าเรายกแล้วเจ็บเนี่ยแต่ดันได้สุดคือรักษาธรรมดาหายแน่นอนครับ แต่ว่าถ้าเรายกแล้วดันได้แค่เนี้ย มันก็จะรักษาไม่หายแล้วต้องพึ่งการผ่าตัดเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยววันหลังผมมีสาระดีๆมาเล่าให้ฟังใหม่หายไวๆกันนะครับ สวัสดีครับ